ทำไมรัฐอิสราเอลถึงถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางไฟสงคราม หรือเบื้องหลังคำว่าไซออนิสต์ที่ใครๆพูดถึงนั้น มันคือศรัทธาทางศาสนาหรือแผนการทางการเมืองกันแน่ มีบางคนบอกว่านี่คือคำสัญญาจากพระเจ้าที่ชาวยิวต้องทวงคืน แต่บางคนกลับมองว่ามันคือแนวคิดที่ใช้สร้างชาติบนรอยแผลของผู้อื่น วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดความเข้าใจเบื้องลึกของแนวคิดที่ชื่อว่าไซออนิสต์ แนวคิดที่กลายเป็นรากฐานของประเทศอิสราเอล และจุดชนวนความขัดแย้งที่โลกยังหาทางออกไม่ได้จนถึงวันนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญของไฟสงครามในปัจจุบันก็เป็นได้ จุดกำเนิดของไซออนิสต์ หลังการล่มสลายของอาณาจักรยิวโบราณเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน ชาวยิวถูกกระจัดกระจายไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรป แอฟริกาเหนือ หรือเอเชีย พวกเขาไม่เคยมีบ้านของตนเองอีกเลย ต้องอาศัยอยู่ในดินแดนของผู้อื่น เป็นชนกลุ่มน้อยที่หลายครั้งถูกมองว่าต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม และจึงถูกเลือกปฏิบัติ ตลอดหลายศตวรรษ ชาวยิวถูกกดขี่และขับไล่ออกจากดินแดนหลายแห่ง แต่ไม่มีช่วงเวลาใดที่ความเกลียดชังนั้นรุนแรงเท่ากับยุโรปในศตวรรษที่ 19 ในขณะที่ยุโรปกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมและชาตินิยม ความเป็นยิวกลับกลายเป็นจุดด่างที่ถูกกล่าวหา ชาวยิวถูกตราหน้าว่าเป็นพวกโลภ พวกควบคุมเงิน พวกไม่จงรักภักดี หลายประเทศห้ามชาวยิวเป็นเจ้าของที่ดิน ห้ามประกอบอาชีพบางอย่าง แม้แต่ในประเทศที่เจริญแล้วอย่างฝรั่งเศสหรือรัสเซีย ชาวยิวก็ยังต้องอยู่แบบไม่มีสิทธิเท่าเทียมกับพลเมืองคนอื่น หนึ่งในเหตุการณ์ที่จุดไฟให้ชาวยิวเริ่มหาทางออกอย่างจริงจังคือ การสังหารหมู่ชาวยิวในรัสเซียและยุโรปตะวันออก ซึ่งทำให้คนเสียชีวิตหลายพันคน ทรัพย์สินถูกเผา และไม่มีใครต้องรับผิด เมื่อความหวังที่จะอยู่ร่วมกับโลกอย่างเท่าเทียมดูเลือนลาง ชาวยิวบางกลุ่มเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าโลกไม่ยอมให้เรามีที่ยืน เราต้องสร้างที่ยืนของตัวเองหรือไม่ นี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดที่เรียกว่าไซออนิสม์ ไซออนิสม์ไม่ได้เกิดจากศรัทธาทางศาสนาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการตอบสนองต่อความเจ็บปวดของชาวยิวทั่วโลก พวกเขาเชื่อว่าการจะรอดพ้นจากการถูกกดขี่ได้นั้น ต้องมีรัฐของตัวเอง ต้องมีดินแดนที่เป็นของชาวยิวเท่านั้น และดินแดนที่พวกเขาเลือกจะกลับไปก็คือไซออน หรือดินแดนโบราณในตะวันออกกลางที่พระคัมภีร์บันทึกว่าเป็นบ้านของบรรพบุรุษ แม้ในตอนนั้นดินแดนนั้นจะมีผู้คนอีกมากมายอาศัยอยู่แล้วก็ตาม นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวเพื่อทวงคืนบ้าน แต่ในความพยายามนั้นอาจกลายเป็นการปล้นบ้านของผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ และจากจุดนี้เองโลกจึงเริ่มเข้าใกล้ความขัดแย้งที่ยังไม่เคยสงบลงเลยนับตั้งแต่นั้นมา ธีโอดอร์ เฮอร์เซล และการฟื้นความฝันแห่งไซออนิสม์ ถ้าจะพูดถึงบุคคลที่เป็นบิดาแห่งไซออนิสม์สมัยใหม่ ชื่อหนึ่งที่ไม่อาจละเลยได้เลยก็คือ ธีโอดอร์ เฮอร์เซล เขาไม่ใช่นักบวช ไม่ใช่นักรบ แต่เป็นนักข่าวและนักคิดชาวยิวชาวออสเตรียที่ใช้ปากกาและความเชื่อเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของทั้งตะวันออกกลาง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ขณะที่ยุโรปเต็มไปด้วยกระแสต่อต้านชาวยิว เฮอร์เซลได้ไปทำข่าวคดีหนึ่งในฝรั่งเศสที่เรียกว่าคดีเดรฟุส คดีที่นายทหารยิวคนหนึ่งถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรมเพียงเพราะเขาเป็นยิว เหตุการณ์นั้นทำให้เฮอร์เซลตระหนักว่า ไม่มีชาติใดจะยอมรับชาวยิวอย่างแท้จริง เขาจึงเชื่อว่าชาวยิวจำเป็นต้องมีรัฐของตัวเอง ปี 1897 เฮอร์เซลจัดการประชุมไซออนิสต์สากลครั้งแรกที่เมืองบาเซล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในการประชุมนั้นเขาประกาศเป้าหมายชัดเจนว่า เราต้องฟื้นฟูดินแดนบรรพบุรุษของเรา ไซออน ซึ่งหมายถึงดินแดนที่ปัจจุบันคืออิสราเอลและปาเลสไตน์ ดินแดนที่ชาวยิวเชื่อว่าเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้ามอบให้กับพวกเขา นั่นคือจุดเริ่มของการเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านการเมือง การเงิน และการอพยพกลับไปยังแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ความฝันของเฮอร์เซลไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่มันคือการปลุกศักดิ์ศรีของชาวยิวให้ลุกขึ้นยืนใต้ธงชาติของตัวเองอีกครั้ง ไซออนิสม์ ความศรัทธาหรือยุทธศาสตร์ เมื่อพูดถึงไซออนิสม์ หลายคนอาจเข้าใจว่านี่คือแนวคิดชาตินิยมธรรมดา แต่จริงๆ แล้วไซออนิสม์คือแนวคิดที่มีสองหน้า หนึ่งคือเรื่องศรัทธา และอีกหนึ่งคือเรื่องของยุทธศาสตร์ มุมแรกไซออนิสม์ถูกมองว่าเป็นศรัทธาในพระเจ้าและพันธสัญญา ในพระคัมภีร์ของชาวยิวหรือโตราห์มีการกล่าวถึงดินแดนแห่งพันธสัญญา ซึ่งพระเจ้าทรงมอบให้กับอับราฮัมและลูกหลานของเขา คือดินแดนแถบคานาอัน หรือที่ปัจจุบันคืออิสราเอลและปาเลสไตน์ สำหรับชาวยิวกลุ่มหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่มันคือการกลับบ้านตามคำมั่นสัญญาของพระเจ้า แต่มุมที่สองไซออนิสม์ก็ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใช้ในการสร้างรัฐเพื่อความอยู่รอดของชนชาติที่ถูกกดขี่มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในช่วงที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการเกลียดชังชาวยิวแพร่กระจายไปทั่วโลก การมีรัฐของตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องของความฝัน แต่มันคือยุทธศาสตร์เพื่อการอยู่รอด ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 ผู้นำไซออนิสต์เริ่มวางแผนอย่างจริงจังเพื่อโยกย้ายชาวยิวจากยุโรปและทั่วโลกให้กลับคืนสู่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในตอนนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน พวกเขาซื้อที่ดินอย่างเงียบๆ ก่อตั้งนิคม ตั้งชุมชน และสร้างสถาบันของตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือการลงมือทำเพื่อสร้างรัฐใหม่จากศูนย์ เราควรมองไซออนิสม์ว่าเป็นการกลับคืนสู่รากเหง้าหรือการรุกทางยุทธศาสตร์ คำตอบนั้นขึ้นอยู่กับมุมที่คุณมอง และความจริงที่คุณเลือกจะเชื่อ การก่อตั้งรัฐอิสราเอลและการต่อต้าน วันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1948 รัฐบาลอิสราเอลประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการ และในชั่วข้ามคืน ตะวันออกกลางก็ปะทุขึ้นเป็นไฟสงคราม เพียงหนึ่งวันหลังจากการประกาศ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอียิปต์ ซีเรีย จอร์แดน เลบานอน และอิรัก ต่างยกทัพเข้าสู่ดินแดนปาเลสไตน์ นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งแรก ซึ่งไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางทหาร แต่คือการปะทะกันของความจริงสองแบบที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะประเทศตะวันตกมองว่านี่คือการฟื้นชาติ คือการที่ชาวยิวเคยถูกกดขี่จากการล้างเผ่าพันธุ์ได้มีแผ่นดินของตัวเองอีกครั้ง แต่อีกฝ่ายโดยเฉพาะชาวอาหรับและชาวปาเลสไตน์กลับเห็นว่า นี่คือการรุกรานและการยึดครองที่ปล้นเอาดินแดนของชาวปาเลสไตน์ไปอย่างไม่มีความยุติธรรม และที่สำคัญไม่ใช่ชาวยิวทุกคนที่เห็นด้วยกับไซออนิสต์ ยังมีกลุ่มชาวยิวบางกลุ่มที่เชื่อว่าการก่อตั้งรัฐอิสราเอลยังไม่ถึงเวลา หรือไม่ควรเกิดขึ้นจนกว่าพระเจ้าจะทรงประสงค์ การก่อตั้งอิสราเอลจึงไม่ใช่แค่การสร้างรัฐ แต่มันคือการเปิดประตูสู่ความขัดแย้งที่ยังคงลุกไหม้มาจนถึงวันนี้ และคำถามสำคัญคือ จะมีสักวันไหมที่ความจริงทั้งสองฝั่งจะยอมรับซึ่งกันและกัน ปัจจุบันของไซออนิสต์ แสงสว่างหรือเงามืด เมื่อเวลาผ่านมาถึงศตวรรษที่ 21 ไซออนิสม์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความฝันในการสร้างรัฐยิวอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นแนวคิดที่แผ่ขยายหลากหลายทิศทาง บางด้านก็เป็นแสงสว่าง แต่อีกหลายด้านก็เป็นเงามืด หนึ่งในเงามืดที่เห็นได้ชัดคือการเติบโตของไซออนิสม์แบบชาตินิยมสุดโต่ง ชาวยิวบางกลุ่มเชื่อว่า ดินแดนทั้งหมดระหว่างแม่น้ำจอร์แดนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนควรเป็นของอิสราเอลทั้งหมด ไม่มีพื้นที่สำหรับปาเลสไตน์ แนวคิดนี้นำไปสู่การขยายนิคม การใช้กำลังทหาร และการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ถูกวิจารณ์ไปทั่วโลก ขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มที่ยืนตรงกันข้ามกับไซออนิสต์ ไม่ใช่แค่ชาวอาหรับหรือชาวมุสลิม แต่รวมถึงชาวยิวบางกลุ่มเองด้วย กลุ่มที่โดดเด่นที่สุดคือกลุ่มชาวยิวออร์โธดอกซ์ที่เชื่อว่า การก่อตั้งรัฐอิสราเอลก่อนพระเจ้าทรงอนุญาตเป็นการฝ่าฝืนคำสอนของศาสนา พวกเขาไม่เพียงไม่สนับสนุนไซออนิสต์ แต่ยังเคยเดินขบวนร่วมกับชาวปาเลสไตน์และประกาศว่า รัฐอิสราเอลไม่ใช่ตัวแทนของชาวยิวทั้งหมด ในขณะที่แนวคิดแตกแขนงออกหลายทาง ปาเลสไตน์กลับกลายเป็นรอยแผลเปิดที่ยังไม่มีใครเยียวยาได้ เด็กชาวปาเลสไตน์ที่เกิดวันนี้ยังต้องอยู่ในค่ายลี้ภัยเหมือนรุ่นพ่อแม่ เขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซายังคงเต็มไปด้วยกำแพง ด่านตรวจและเสียงระเบิด คำถามก็คือ เมื่อแนวคิดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเครื่องมือแห่งความหวังกลับกลายเป็นชนวนแห่งความแตกแยก เราควรมองไซออนิสม์ในวันนี้ว่าเป็นแสงสว่างหรือเงามืดกันแน่ ไซออนิสม์ในเวทีโลก ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตก ที่ให้การสนับสนุนรัฐอิสราเอลอย่างมั่นคงมายาวนาน โดยเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐเห็นว่าอิสราเอลคือบ้านที่จำเป็นของชาวยิว และการสนับสนุนไซออนิสม์คือการปกป้องสิทธิในการอยู่รอดของชนชาติที่เคยถูกล้างเผ่าพันธุ์อย่างโหดร้าย แต่ในอีกด้านหนึ่ง โลกอาหรับและโลกมุสลิมจำนวนมากกลับมองว่าไซออนิสม์คืออุดมการณ์ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการยึดครองดินแดน โดยเฉพาะในดินแดนที่ชาวปาเลสไตน์เคยอยู่อาศัยมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาไม่ได้มองอิสราเอลในฐานะรัฐของผู้ถูกกดขี่ แต่กลับมองว่าเป็นผู้กดขี่เสียเอง การรับรู้ที่แตกต่างกันนี้ทำให้ชาวไซออนิสต์กลายเป็นมากกว่าแค่แนวคิดทางการเมืองหรือศาสนา แต่มันกลายเป็นรอยร้าวระดับโลก ที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การทูต และแม้กระทั่งความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลางจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดเรื่องราวของไซออนิสม์ จะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่แค่แนวคิดทางศาสนา แต่มันคือพลังทางการเมืองระดับโลกที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงแผนที่โลก และเป็นต้นตอของความขัดแย้งที่ยังไม่รู้จบ จากจุดเริ่มต้นของความหวัง การกลับบ้านของชาวยิว สู่การตั้งรัฐอิสราเอลบนดินแดนที่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้ว ไซออนิสม์ถูกตีความแตกต่างกันไปในแต่ละมุมมอง บางคนเห็นว่าเป็นความชอบธรรม บางคนเห็นว่าเป็นการแย่งชิง และวันนี้เมื่อสงครามยังดำเนินอยู่ เมื่อความเจ็บปวดยังถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คำถามที่เราควรหยุดคิดคือ หากชาวยิวมีสิทธิในการสร้างรัฐของตัวเอง แล้วชาวปาเลสไตน์ไม่มีสิทธินั้นบ้างหรือ ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแบ่งฝ่าย แนวคิดไซออนิสม์ในวันนี้ยังคงเป็นคำตอบที่มนุษยชาติควรยอมรับจริงหรือ บางครั้งคำถามอาจสำคัญมากกว่าคำตอบ และบางทีการฟังเรื่องราวจากทุกฝั่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของทางออกที่แท้จริง